เก็บใส่ถุงเลย เจ้าใช้การลูกพ่อก็ยิงขึ้นปาก
น้องมันประตู
น้องมันก็ครับ
ต้มทุกอะไร แม่เอา ว่ากินได้ไหม ปาดมาปาดมาปาดมา เอากิน หนึ่งสองสามสี่อีกห้าก้อนสาม
มันละลูกพี่มันมัน พักมันเลยปาดเอา
บาด
ปาดหัวนี่เด้อแต่ว่าสิปั้นเอาเนี่ยปั้นอยู่ใส่
ปาดไม่อีกสี่สิบก้อน
อันนี้ปาดจังได๋สี่สิบ
มันได้ไปเอาของอยู่ปาดแต่ว่าไปไปปั้นหน้าเขาดำคนเด้ที่บอกเขาสิบพัน ปาดมาเราเนี่ยกองอยู่หันมันได้สี่สิบเลยแล้วบอก เอาน้ำพูดนึงเด้อเอาพูดนึง แต่ว่าหัน
แปดร้อย คุณแปดร้อย
ตัวจะมาฟันกระดูกอีกบัดนี้
เออเลียนนั่นเลียนทุกคน เลียนไปเลยครับออก ตามเครื่องนั่น
ไล่เพียไล่บี
ตัวนี้พ่อใส่ด้วยเลย
ใส่ซอย
ใช่จ้ะลูก มาสั่งมันรู้เหมือนไม่ได้หอดสามลูกบ่
ว้ายอันนี้ สั่งเลย สั่งก็ได้ คุยกัน
จะเบิ่งแน่น่ะมันจะ
อืม
ก็พูดแล้วครับพอดี
โอ้เนี่ยมันบ่ได้ตั้งก็ตั้งใส่ ยังบ่ตับก็ปวดนั่นตับก็ปวดใส่ไปเลยบาดนี้ ตับก็ปวดใส่ไปเลย
เอาไปอีกสี่ถุง
โอ้ยเอามาหลายๆรถเนี่ยเกียร์ไป
ใส่ใส่ใส่เนี่ย อะไรกันเพียเพียเข้ามาน้ำเพียน้ำเนี่ยใส่เลย
เมื่อเราไม่อีกคน
ไม่ได้ถุงละแปดร้อย
เออใส่เราเราเราขวดนึงแล้วนั่น
เบิ่งกันยังบ่มีนี่ยังสองกล่องมุ้ยถุงใส่
ที่บ่ได้อันละพี่นี่บ่
อืม เอาโหลด
ไอ้ที่กวาดให้คอยระบาดนี่
มันคุยกัน
จะเบิ่งแน่น่ะมันจะ
อืม
ก็พูดแล้วครับพอดี
โอ้เนี่ยมันบ่ได้